สวัสดีครับ ผมเต้ชินวัตรตรีคุดพันธ์นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่สงขลานะครับ เป็นสถานที่ที่หลายๆคนบอกว่า unseen มากๆนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายๆคนเนี่ย เรียกว่าเป็นจุดเช็คอินกันเลยทีเดียวในช่วงนี้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมตื่นเต้นมากๆ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ อำเภอรัตภูมิครับ ที่เขาคูหาครับผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับAll New BT-50 นะครับในโฉมปี 2021 นะครับซึ่งข้างหลังเราที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นรถกระบะนะครับของ Mazda ซึ่ง BT-50 ตัวนี้นี่ต้องบอกเลยว่ามาด้วย ดีไซน์แบบ Kodo Design ถ้าเราสังเกตดีไซน์จากภายนอกนะครับซึ่งมาในคอนเซปต์ของ Less is More นะครับเดี๋ยว ภายนอกเป็นยังไง สเปคเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับไปเลยครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ เราก็จะเห็นว่า ตรงกระจังหน้าเนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยเราเห็นปุ๊บ ผมเชื่อว่าทุกๆ คนรู้แน่นอนว่าเป็นรถ Mazda เนาะเพราะดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ ที่แบบฉบับ Kodo Design อย่างที่ได้บอกไป นะครับซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็จะมีกระจังหน้าที่สวยงามมากๆถ้าเราสังเกตเนาะแล้วก็ตัดกับในส่วนที่เป็นคิ้วโครเมียมนะครับตัวนี้เนาะเป็นโครเมียมนะครับทั้งชิ้นเลยก็สวยงาม ในด้านหน้าเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์หน้ามาให้ด้วย ถ้าเราสังเกตนะครับเซ็นเซอร์หน้า 4 จุด เป็นเซ็นเซอร์กะระยะนะครับนั่นหมายความว่าเรามี cruise control ด้วยนะครับในส่วนของไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟแบบ LED projector นะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นมีไฟในส่วนของ daytime running light ให้ด้วยนะครับเนาะก็คือ พูดง่ายๆว่าในกลางวันก็ส่องสว่างชัดเจนนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับนี่ก็เราให้มาด้วยไฟตัดหมอกเนาะต่อไปก็เป็นด้านข้างนะครับ ในส่วนของด้านข้างเราก็ไล่เรียงมาจากด้านหน้าเลย ตรงนี้เราก็จะเห็นว่า ล้อเนี่ยจะเป็นล้อแม็ก ที่มีขนาด 18 นิ้วนะครับ เป็นล้อแม็กที่มีขนาด 18 นิ้ว นะครับ มาด้วย ยางของ Bridgestone นะครับผม สเปคของยางนี่ก็หน้ากว้าง 265 นะครับ 265/60 R18 นะครับ ตามเบอร์เลยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็จะมีแม็กที่สวยงามนะครับ ก็มาพร้อมยาง Bridgestone แล้วก็ซุ้มล้อเนี่ย จะเป็นซุ้มล้อสีดำเป็นพลาสติกนะครับ ทั้งชิ้นสีดำตัดกับสีของตัวรถอย่างสวยงามมากๆนะครับไล่เรียงมาที่ด้านข้างตรงนี้ จะเป็นในส่วนของกระจกมองข้าง ซึ่งกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นกระจกพับแบบไฟฟ้านะครับเนาะ ซึ่งก็จะมีโครเมียมนี่ตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับผม แล้วก็จะมีไฟมาให้ด้วยไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนมือจับนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นโครเมียมด้วยนะครับ แล้วก็ตัวกุญแจเนี่ยก็จะเป็น Smart Keyless แล้วนะครับ ตัวนี้เนาะ ในส่วนของด้านข้างแล้วก็จะมีบันได นะครับ มาให้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ นะครับ ซึ่งสะดวกง่ายมากๆ อันนี้คือเป็นข้อดีเลยนะ สำหรับคนที่จะขึ้นรถก็ขึ้นได้สะดวกได้ง่ายมากๆนะครับ ไล่เรียงกันไปที่ด้านหลังเนาะนะครับผม ตรงด้านหลังตัวนี้นะครับ ก็สังเกตเลยว่าไฟท้ายนี่ใหญ่มากๆนะครับ ก็สวยงาม ไฟท้ายตัวนี้จะเป็น LED นะครับ จะมีไฟเบรก ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟถอยนะครับผมเนาะ ในส่วนของตัวมือจับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมให้เป็นโครเมียม ซึ่งตัด กับสีของตัวรถนี้สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะให้ ด้วยนะครับ ข้างหลังเปิดออกมานะครับ ก็ เราจะเห็นว่า จะมีตัวกระบะท้ายที่เป็นของตัว Mazda มาให้เลยนะครับ ตัวนี้ดีมากๆเนาะ นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ภายนอกนะครับของเจ้า All New Mazda BT-50 นะครับ ปี 2021 เนาะในรุ่นของ 1.9 Turbo นะครับ 1.9 ลิตร Turbo นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 4 ประตูยกสูงนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันภายในต่อนะครับ ว่าภายในเนี่ยมีฟังก์ชันหรือมีออปชันพิเศษพิเศษอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปข้างในกันเลยครับไป ครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าเป็นยังไงไปเลยครับไป มาดูกันครับ เริ่มต้นนะครับ ก็ ไล่เรียงจาก ด้านหน้าเลยนะครับ ตรงที่อยู่ก็คือเป็นเจ้าพวงมาลัยนะครับ ซึ่งพวงมาลัยตัวนี้เป็น multifunction นะครับ ทางซ้ายที่เราสังเกตเนี่ยนะครับ จะเป็นในการควบคุม control นะครับ เรื่องของการรับสาย cancel สายนะครับคำสั่งเสียงหรือเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ในส่วนของทางขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ cruise control นะครับ ควบคุมความเร็วนั่นเองนะครับผมเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็ทำงานกับคู่กับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวแผงหน้าปัดนะครับ ตัวเรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ในส่วนของคำสั่งนะครับที่จะโชว์ให้เราดูในเรื่องของ เลขไมล์นะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีควบคู่กับเข็มไมล์ด้วยนะครับ ที่เป็นแบบยังเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะครับผม เนาะ ส่วนด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นฟังก์ชันควบคุมนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ เป็นการปรับนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาเพื่อปรับทัศนวิสัยในการขับขี่ นะครับแล้วก็จะมีตัวแต่ว่าตัวเนี้ยตัวที่พับกระจกนี่ก็จะมีสวิตช์ด้วยนะครับพับเปิดปิดกระจกได้นะครับในฝั่งของ ผู้นั่งคนขับนะครับ แล้วก็ไล่เรียงมาตรงที่หน้าจอตรงนี้นะครับหน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอ display นะครับมีขนาด 9 นิ้วด้วยกัน นะครับซึ่งสามารถ control ในโหมดต่างๆได้ซึ่งตรงเนี้ย มันจะมีในส่วนของ Navigator ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็แอร์นะครับตัวนี้เป็น Air Dual นะครับซ้ายขวาปรับแยกอิสระกัน นะครับถ้าเกิดว่าคนนั่งข้างรถก็สามารถปรับเองได้นะครับหรือจะปรับเซตให้เป็นอุณหภูมิเดียวกันทั้งหมดเลยก็ได้นะครับก็จะมีตัวปรับโหมด AC นะครับปรับโหมดหมุนเวียนอากาศภายในนะครับแล้วก็ปรับโหมดของ การส่งของแอร์นะครับจะส่งตรงเฉพาะด้านข้างหน้าหรือลงเท้าด้วยนะครับแล้วก็จะมีการแยกอิสระที่บอกนะครับผม ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีสาย USB มาให้นะครับแล้วก็สาย Power Outlet นะครับนอกจากนั้นยังมีในส่วนของการเตือน นะครับของสายรัดเข็มขัดอีกด้วยของ ผู้นั่ง กับผู้โดยสารผู้ขับกับผู้โดยสารนะครับ ในส่วนของเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ6 speed นะครับผมก็สามารถที่จะเล่นเกียร์ในส่วนของเป็น auto นะครับ automatic หรือเป็น manual ก็ได้แค่เราผลักมาที่เกียร์ D นะครับผมเนาะแล้วก็ผลักเข้าหาตัวนะครับก็จะสามารถเล่นเป็นในส่วนของ manual ได้แล้วนะครับผมซึ่งในปุ่มของตรงนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย2ปุ่ม ปุ่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นปุ่มช่วยให้เราลงในทางลาดชันนะครับ เพื่อป้องกันในระบบเกียร์ที่มันจะไหม้นะครับเวลาที่เราลงทางลาดชันจริงๆเนี่ยกดตรงนี้ช่วยได้ กับ2ก็คือเป็น stop ในส่วนของ car park นะครับก็คือเวลาที่เรา ปุ่มเนี่ยมันทำงานโดยเราต้องปิดมันนะครับก็คือง่ายๆสมมุติถ้าเกิดว่า มันเหมาะกับในเมืองเอางี้ดีกว่านะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ขับกระบะด้วยสายลุยด้วยแล้วก็ต้องใช้ชีวิตในเมืองด้วยนะครับซึ่งสมมติว่ามีรถติดที่แออัดอย่างเงี้ยเซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลังเราเนี่ยจะทำงานค่อนข้างเร็วดังนั้นนะครับมันจะเตือนเวลาที่มีรถมอเตอร์ไซค์ปาดหน้าหรืออยู่ข้างหลังเวลาที่เราจอดไว้เนี่ยมันอาจจะทำให้มีเสียงดังตรงนั้นเนี่ยเราสามารถปิดตรงนี้ไปได้ นะครับเนาะตรงนี้นะครับก็ในส่วนของปุ่ม Push Start เนี่ยก็เป็นปุ่มที่เป็น Engine เป็นปุ่ม Push Start แล้วนะไม่ได้เป็นแบบไขกุญแจนะครับมีปุ่มเป็น Push Start ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับ ในส่วนของที่ปัดน้ำฝนก็เป็น auto นะครับในส่วนของไฟ ก็เป็น auto เปิดปิดอัตโนมัตินะครับแล้วก็มาด้วยดีไซน์ที่สวยงามนะครับเป็นสีดำตัวนี้เนาะตัดกับสีของตัวรถนะครับแล้วก็มีในส่วนของเบาะที่เป็นการตัดเย็บบุนุ่มมาให้ในส่วนของการที่เป็นการกันกระแทกนะครับในของผู้โดยสารกับผู้ขับขี่นะครับแล้วก็มีที่วางแก้วมาให้นะครับ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระก็ลึกกว้างนะครับ ที่พักแขนก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมแล้วก็ดีไซน์ภายในตัวรถเนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์ที่เป็นบุนุ่มนะครับเป็นการตัดเย็บที่สวยงามดีไซน์ข้างในถือว่าหรูและดูดีมากๆนะครับในส่วนของเบาะนะครับก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับเป็นเบาะหนังตัดเย็บ สีน้ำตาลนะครับเดินด้วยด้ายสีน้ำตาลแล้วก็ให้ดีไซน์ที่โอบกระชับนะครับรับกับรูปของผู้โดยสารกับผู้ขับขี่มากๆนะครับซึ่งเบาะตัวนี้ก็มีข้อพิเศษตรงที่ว่า ในส่วนของ คนขับในตำแหน่งคนขับเนี่ยเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะที่เป็นไฟฟ้าปรับได้ถึง8ทิศทางด้วยกันนะครับก็คือปรับไปด้านหน้านะครับปรับไปด้านหลังนะครับเนาะปรับในส่วนของขึ้นนะครับ ลงนะครับมีส่วนปรับด้านหน้านะครับที่ปรับของระดับต้นขานะครับเนาะปรับขึ้นปรับลงได้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของปรับเอนเข้า นะครับหรือว่าเอนไปข้างหลังก็คือปรับได้8ทิศทางนั่นเอง นะครับในส่วนของด้านหน้านี่ก็ถือว่าอย่างที่บอกดีไซน์สวยงามมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันต่อว่าเป็นยังไงไปครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของที่นั่ง ตอนหลังกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ นะครับ ก็ในส่วนของที่นั่งตอนหลังนะครับ เข้ามาเนาะก็ถือว่า กว้างขวางนะครับสามารถนั่งได้อย่างสบายเนาะตัวเบาะด้านหลังเองเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเหมือนกับข้างหน้าเลย นะครับเป็นดีไซน์เดียวกันซึ่งตัดกับสีของ ตัวรถนะครับภายในที่เป็นสีดำนะครับซึ่งสวยงามมากๆข้างหลังเนี่ยก็จะมีตัวนี้นะฮะเป็นที่เราสามารถแขวนของได้ในด้านหลังเนาะตรงนี้ซึ่งรับน้ำหนักได้ถึง4กิโลด้วยกันนะครับตัวนี้เป็นตัวที่แขวนของนะฮะแขวนถุงแขวนของต่างๆนะครับสามารถรับได้น้ำหนักได้4กิโลแล้วก็ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าด้านหลังเนี่ย แอร์ตัวนี้เป็นแอร์อิสระหมายถึงว่าแอร์แยกออกมาเลยนะครับเนาะอีกจุดหนึ่งที่เป็นด้านหลัง แล้วตรงเนี้ยก็จะมีช่องในส่วนของเสียบ USB ให้ด้วย นะครับซึ่งใครที่นั่งด้านหลังแล้วต้องการชาร์จแบตไปด้วยก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยคือ ตัวข้างหลังเนี่ยถ้าเรานั่ง2คนก็จะมีในส่วนของ ที่วางแขนนะครับกับที่ใส่แก้วน้ำให้อีก2ล็อกด้วยกัน นะครับแล้วก็ถ้าสังเกตนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมสูงประมาณ170เนาะข้างบนพื้นที่ headroom นะครับก็ยังเหลืออีกประมาณ1ฝ่ามือ legroom นะครับก็ยังเหลือเดี๋ยวผมขยับไปให้ดูด้านข้างอีกนิดนึงเพราะว่าด้านข้างเนี่ยเมื่อกี้นะครับซึ่งผมเซตในเบาะการตำแหน่งของคนขับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าถ้าเราขับอย่างนี้เนี่ยในลักษณะอย่างเงี้ยผมนั่งได้แบบสบายไหมนะครับ เนาะ ด้านข้างนี่โอ้โหนั่งได้แบบเหลือๆสบายๆเลยนะครับถือว่ากว้างขวางมากๆเนาะนะครับเนี่ยก็ยังอย่างที่เห็น legroom ก็เหลือ headroom ก็เหลือทัศนวิสัยในการมองด้านข้างนี่ก็ดีมากๆนะครับผมเนาะ โอเค แล้วก็นี่คือรีวิวทั้งหมดนะครับของ All New Mazda BT-50 นะครับปี 2021 นะครับเครื่อง 1.9 ลิตรเทอร์โบนะครับ150 แรงม้า 350 นิวตันเมตรนะครับตัวนี้เป็น4ประตูยกสูงนะครับแต่ถ้าเกิดใครสนใจรุ่นอื่นๆอีกนะครับเราก็มีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับจะเป็นเครื่อง 1.9 ลิตรเทอร์โบเหมือนกันเป็น Standard Cab มี Freestyle Cab แล้วก็มี Double Cab ก็คือ4ประตูยกสูงตัวนี้นั่นเองนะครับหรือจะมีเครื่อง 3,000 นะครับเครื่อง 3,000 นะครับ อยู่ที่ 190 แรงม้า 450 นิวตันเมตรนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามนะครับข้อมูลต่างๆนะครับจากที่ปรึกษาการขายได้เลยที่ Mazda ชูเกียรติยนต์หาดใหญ่ทั้ง 4 สาขานะครับเรามีโปรโมชั่นมากมายให้ลูกค้าได้เลือกได้ดูกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในโปรโมชั่นเดือนนี้ออกรถ0 บาทนะครับหรือผ่อน 0% 60 เดือนนะครับแล้วก็ยังมีประกันในส่วนของ MPI ให้อีก 1 ปีนะครับแล้วก็จะมีโปรโมชั่นอีกมากมายหลากหลาย สามารถเข้าไปคุยสอบถามได้นะครับหรือก็ติดตามกันนะครับที่ช่องทางโซเชียลมีเดียด้านข้างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage นะครับ Instagram นะครับหรือ TikTok นะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจกดเอาไว้เลยนะครับช่องนี้ไอดูดูเนาะเผื่อว่ามีข้อมูลข่าวสารพิเศษพิเศษ ทุกท่านจะไม่ได้พลาดข่าวสารรถของ Mazda ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ